Hilux 2025 คือความหวังของหมู่บ้านที่จะทำให้กลับมากอบโกยยอดขายได้อีกครั้ง หลังตลาดรถกระบะซบเซา ปี 2025 เป็นปีที่รถกระบะน่าจะกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง รถที่เป็นจุดเด่น และได้รับความน่าสนใจนั้นคือ Hilux 2025 อย่างที่บอกให้ทราบว่า ปีนี้จะมาพร้อมกับการปรับโฉมแบบ Full Model Change ครั้งแรกในโลก แต่ก็มีเรื่องให้น่าแปลกอยู่ไม่น้อยว่า รุ่น Full Model Change อาจไม่ได้ปรับงานดีไซน์แบบใหม่หมดอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพ spy shot ซึ่งต้องยอมรับว่าถ้าจะปรับให้เยอะก็ดูไม่คุ้มทุนเท่าไหร่ แต่ทุกๆคนก็อยากได้รถกระบะที่เป็นโฉมใหม่ทั้งคันกันอยู่ไม่น้อย แต่มั่นใจว่าถ้าจะกลับมาสร้างยอดขายได้ สิ่งแรกคือการออกแบบที่น่าจะโดนใจวัยรุ่นมากขึ้น เพิ่มความโฉบเฉี่ยว แต่ต้องดูดันให้เป็นเอกลักษณ์รถกระบะมากขึ้น ต่อมาคือใส่ฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆ ให้ครบขึ้น ถ้าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า หรือดิสเบรก4ล้อ ก็จะเพิ่มความสามารถของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีกว่าเดิม และราคาจำหน่ายโดยส่วนตัวมองว่าปรับเพิ่มแค่ครึ่งหมื่นก็เพียงพอ การมาของ Hilux 2025 Full Model Change ภายใต้ข้อจำกัดของโครงสร้างพื้นฐานรูปแบบเดิมก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ หากคนที่กล้าเลือกแบรนด์เจ้าตลาด และถ้าต้องการฟังก์ชันภายในล้นคันมากขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงความทนทานตลอดใช้งาน หรือใช้งานบรรทุกหนักในชีวิตประจำวันเพียงอย่างเดียว